ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นปลาร้าทรงเครื่องนะครับจะแบบนี้นะครับใส่ปลาดุกนะครับ อันดับแรกนะครับตั้งน้ำ น้ำปลาร้าที่เรามีนะครับใส่ลงไปเดี๋ยวต้มน้ำปลาร้าก่อน นี่นะครับ ทิ้งไว้รอจนปลาร้าเดือดนะครับ เราจะต้มจนปลาร้าเริ่มเดือดแบบนี้นะครับปิดแก๊สครับ ต่อมานะครับ น้ำปลาดุกที่เราเตรียมไว้นะครับวันนี้ผมใช้หนึ่งกิโลนะครับปลาดุกหั่นแล้ว ทีนี้ก็จะมีกระชายหั่นนะครับตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง พริกใหญ่นะครับหั่นเป็นชิ้นนะครับมะขามเปียกนะครับ เตรียมพร้อมไว้แล้ว ต่อมานะครับนำน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะครับเทใส่อย่างนี้เลย กรองด้วยนะครับ ดูปริมาณแค่มันปิ่มๆปลานะ โอเคครับประมาณนี้ เรียบร้อย ติดแก๊สต่อเลยนะครับ อย่าเพิ่งคนมันนะครับเกลี่ยแค่พอปลามันจม แบบนี้ครับ ตอนนี้น้ำปลาร้าใกล้จะเดือดนะครับผงนัวนะครับตามชอบ ใส่แบบนี้นะครับ รอน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่ง น้ำหัวกะทินะครับใส่ลงไปเลย ใส่ละกาดูก่อนนะครับความข้นตามความชอบ คนดูครับ เติมได้เรื่อยๆนะครับค่อยๆเติมไป ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นปลาร้าทรงเครื่องนะครับจะแบบนี้นะครับใส่ปลาดุกนะครับ นี่ ข้นๆแบบนี้แล้วนะครับปิดแก๊สได้เลยครับ ตักใส่ชามครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตักใส่ชามเรียบร้อยนะครับจะเป็นปลาร้าทรงเครื่องนะครับ ทานข้าวสวยร้อนๆบวกกับผักตามชอบนะครับ ถ้าเพื่อนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย